มาดูปลาทูนี่ปลาทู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 คอหักปลาทูปลาทูคอหักฮะเล็กมากกวาเลมากกว่าลาก เออมันนึ่งแล้วนยสิมันเลยพอมันหักนี่เซเบียนคุยอะเซเบียนคุยคุยเดยเซเบียนคุยอันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าวาทุกคนมาดูพัวอาหารการกินในตลาดรถไฟครับผมนีประตูเดี๋ยวจะประตูเอกลักษณ์ของแม่กลองประตูกอหักนี่ราคาไม่แพงเลยครับผม

သားดูทั้งทุเรียนทั้งทุเรียนทั้งมะม่วงทั้งแตงโมทั้งส้มโอ